น้องพึ่งบอกว่าโอเคครับดารณีน้องพึ่งได้นามสกุลแล้วนะสาวพึ่งสาวไหนคะดารณี พี่เจนไปตลาดพี่เจนลืมค้ากินน้ำเก๊กฮวยอยู่ นั่นแหละสวนส้มโออ่ะ โอ้ยตรงเนี้ยเพื่อนๆ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านเลยค่ะ ตอนนี้ก็เจนก็ยังขาดลูกเรืออีกเยอะมากเพื่อนๆสวกสุขสันต์วันเกิดน้องดารณี น้องดารณีมณีแสงพนะดารณีเฮียแล้วเพิ่มนามสกุลให้ดารณีเป็นเฮียนั่งอยู่กับตาแอนเหรอ นั่งอยู่กับตาแอนอยู่หลังโรงงานกันใช่ไหมเนี่ย โอ้ยถ้าไม่คิดว่าจะมานั่งไลฟ์สด นี่แหละค่ะเป็นการที่เราจะเป็น creator เราต้องทำได้ทุกอย่าง แม้เราจะแบบนั่งคอยหรือนั่งกับพื้นเราก็นั่งได้ สาวพึ่งสาวผักผลไม้บอกสวัสดี สวัสดีดารณีจันทบุตรมีพูดไปแล้วใช่ไหมคุณนุชซี่สวยรวยอินฟินิตี้บอกว่าสวัสดีสาวพึ่งสาวแพทย์ขอบคุณมากๆเลยค่ะที่ทั้งยายเหน่งนะคะขอบคุณทุกๆท่านเลยค่ะที่แวะมาให้กำลังใจนะคะเดี๋ยวพรุ่งนี้เวลา 17 นาฬิกาเจอกันใหม่บ๊ายบายค่ะขอบคุณนี่เรากำลังจะเข้าประตูวังนะคะ จะเพิ่มเวียนหัวเด้อพี่น้อง <laughs> โอ้ย อากินคุลุไปก่อน มีน่าจะยกไอ้นี่ขึ้นมาแล้วมันก็เลยร่วงลงมาจริงๆลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยเมื่อกี้ที่มีไปนั่งไลฟ์สดอยู่ใต้ต้นนั่นแหละน้องพึ่งต้องไปดู ค่ะอยากพาเพื่อนไปทางลัด <laughs> ไม่ดี เวียนหัวใช่ไหมคะเมื่อกี้ เวียนหัวใช่ไหมเมื่อกี้พามาทางลัด เหมือนอะไรนะเหมือนทุเรียนใช่ไหมเหมือนทุเรียนค่ะเหมือนทุเรียน แบ่งกันทาน ว่าส้มโอนครปฐมจะนะคะคุณนุชซี่สวยรวยอินฟินิตี้ค่ะน้องนุชซี่น่ารักนะคะสวยแล้วคุยเก่งเหมือนน้องพึ่งเลย คุยเก่งของน้องพึ่งเลยไม่ของดาราขอให้สมหวังคิดอะไรขอให้สมหวัง ดังความปรารถนาค้าขายก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นเพื่อนเดี๋ยวจะพาไปดูสวนส้มโอ เรามีสวนส้มโอนะคะเพื่อนๆเหนื่อยมากเหนื่อยมากรีบมาก หนากับมันพี่น้อง บรรยากาศ ว่าบ้านไหน บ้านไหนร้องเพลงเวลาไหนนะคะ อะไรอะไรคะบ่ได้ยินดารณีเขาจะยังไม่เห็นคอมเมนต์นะคะเพื่อนๆดารณีสมุทรสาครแต่ก็ไม่ได้ไกลค่ะถ้าเกิดว่าขับรถจากนี้ไปก็ประมาณ15นาทีถึงค่ะประมาณ10หรือ15นาทีไม่เกินนี้ค่ะรีบลงรีบลง นึกว่าเขาจะมีแข่งกีฬาตอนนี้ เห็นมีนักกีฬามาเยอะ เห็น ตอนนี้ก็ก่อนที่เราจะมาทำเรียวนะคะเพื่อนๆก็อยู่ที่ประมาณ125แต่ตอนนี้พอมาเทียบทำเรียวอ่ะ175เพื่อน นี่คือสนามฟุตบอลของเรา เบิ่งดีๆกันพี่น้องบัดสิไปเห็นโลโก้เสือโลโก้ ยี่ห้อน้ำยี่ห้อหยังซะ นั่งไลฟ์สดกับเนี่ยนะ คงจะไม่นั่งไลฟ์สดอยู่หลังโรงงานแล้ว เฮียก็มารับหน่อยดี ดารณีจันทบุตรสวัสดีค่ะพี่เจนสวัสดีค่ะดารณี Happy Birthday to you ขอให้มีความสุขมากๆนะคะดารณีจันทบุตรทุ่งนา แล้วก็ถ้าเพื่อนท่านไหนที่ยังไม่เคยเห็นบรรยากาศร้านอาหารของเจนที่เคยทำนะคะ แต่ตอนนี้ก็พักแล้วทำมา15 ปีขอหยิบน้ำหน่อยนะคะเพื่อนๆแป๊บนึงค่อยเอาน้ำวางไว้ไหนเนาะทีเนี้ย รสชาติยังไงส้มโอจะอร่อยแค่ไหนเอารองเท้าบูทมาพี่น้องแล้วลูกน้องเอารองเท้าบูทลงจากรถให้ บรรยากาศดีเจนจะคัดเอาลูกที่สุกแล้วอะเอาไปฝาก สาวพึ่งบอกว่า คุณแม่ขนมเค้กบอกว่าลืมของลืมยำวุ้นเส้น ลืมยำวุ้นเส้นก็เลยเพิ่งจะมาเอา วันนี้มีแข่งด้วยเหรอหนุ่ย ตรงนี้ก็ดกนะคะนี่ ตรงนี้อยู่กับพื้นเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไผ่ว่าพี่น้อง น้องพึ่งอ่ะจะลงแล้วนะให้เวลา1 นาที แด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  ตรงนี้เดี๋ยวเห็นโอ้นี่เป็นไงส้มโอเรา เกือบ20 ลูกนะคะไม่ใช่น้อยๆนะคะนู่นน่ะ ส้มโอเรา เยอะมากกกสะแบงมาเอาอันส้มโอไปรับประทาน ส้มโอพันธุ์ดีของเมืองนครปฐมค่ะ กกสะแบงแพงมารถบอกสวัสดีค่ะเดี๋ยวจะพาไปวิ่งที่สนามฟุตบอล ส้มโอพันธุ์หวาน พันธุ์อะไรนะพันธุ์ทองดีพันธุ์อะไรอ่ะ ก็พี่เขาก็ไลฟ์สดตอนเขาขึ้นเวทีนะคะเขาขึ้นเวทีตอน14ค่ะ 14 นาฬิกาเจนก็เลยแบบ ก็เลยบอกสวัสดีเที่ยว สวัสดีค่ะเที่ยวบ้านค่ะใช่ค่ะขอบคุณค่ะ เที่ยวบ้าน มีมุดออกจากตรงไหนนะ <laughs> พี่ลำดวนสันตมาศบอกว่าสวัสดีแม่ขนมเข่งอุ้ยยุงกัดข่อยเดี๋ยวจะมุดตะค่ะไฟจะอยู่ตรงนี้ เน็ตกระตุกยังกระตุกไหมคะป้านกจ๋า งานฝีมือบายครูเต๋า ป้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปตรงสนามฟุตบอลละ คุณผักผลไม้บอกว่าสวัสดีคุณนุชค่ะ มาเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันโอ้หนาคือแดงแต่พี่น้อง พอออกมาจากสวนส้มโอแล้วก็จะเป็นสว่างไสว ถึงวัดท่าไม้ ไม่ได้อยู่ใกล้ค่ะแต่ก็ไม่ได้ไกลมากไม่ได้ไกลมากค่ะ แต่วัดท่าไม้เป็นเขตของสมุทรสาครไปแล้วตรงนี้เป็นของนครปฐมเพราะว่ามีเพื่อนอีก3 คนที่เจนยังไม่ได้ให้ของฝากแต่พี่ๆเขาก็ น่ารักกับเจนทุกอย่างเนาะในเมื่อเราได้กัลยาณมิตรที่น่ารักเราก็ต้อง ยุง <laughs> ยุงมาแล้วพี่น้อง <laughs> ยุงมาหาข่อยเหรอ เป็นไงคะสวนส้มโอ ผ่านโฆษณาแล้ววันนี้ ตบมือให้แม่เล็กรัวๆถ้าเป็นน้องพึ่งน้องพึ่งก็จะมีกระดิ่งเนาะกระดิ่งไอติมหน่อยนะ <laughs> ใช่ไหม บรรยากาศเพราะว่ายุงเริ่มจะมาแล้วค่ะ คุณกมลบอกว่าสวัสดีคุณแม่ขนมเข่งครับ มาเดี๋ยวเราออกไปข้างนอกกันโอ้หนาคือแดงเถอะพี่น้อง พอออกมาจากสวนส้มโอแล้วก็จะเป็นสว่างไสว เขาก็จะแบบ ตัดแต่งกิ่งอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ผ่านแล้วใช่ไหมคะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคนดูทั้ง11 ล้านคนเลยนะคะ ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศทุ่งนาที่สนามฟุตบอลค่ะ บรรยากาศดีๆเลยพี่น้อง ญาตินั่งก่อน ข้างหลังก็จะเป็นทุ่งนา พี่ลำดวนสันตมาศไปบ้านเพื่อนต่อนะสวนส้มโอมาบ่เห็นยังไม่เห็นอีกใช่ไหมอย่างนี้แหละเขาเรียกดารณีอาจจะทำผิดกฎอะไรสักอย่าง AI ก็เลยปิดกั้นดีนะดารณียังส่งไปนะคะ ขอบคุณกัลยาณมิตรที่ดี ดารณีจันทบุตรดีใจดารณีบอกว่าดีใจด้วยนะคะแม่คุณนุชซี่ อะไรคุณกมลคะไลฟ์สดอยู่ค่ะ มีมุดออกจากตรงไหนนะ <laughs> พี่ลำดวนสันตมาศบอกว่าสวัสดีแม่ขนมเข่งอุ้ยยุงกัดข่อย เดี๋ยวจะมุดตะค่ะพี่เจนเพิ่งจะออกจากสวนส้มโอมาเมื่อกี้ ส้มโอดกมากมี14ลูกต้นเดียวนะ14ลูกแต่จริงๆมันมี2ต้นอีกมุมนู้นอะ ยังไม่เดินไปเห็นไหมคะเห็นไหมคะไอ้ ยี่ห้ออะไรสักอย่าง เดี๋ยวโดน พี่สมบัติอยู่เหรอสมประตูวังค่ะ ถ้าเบิ้งข่อยสิรอดเขาเด้อพี่น้อง พวกเจ้าจะหัวรอข่อยเด้อ มาตอนนี้เล็กเต้นโชว์เลยนะแม่เล็ก ตั้งค่าได้เรียบร้อยแล้ว แม่ขนมเข่งบอกว่าให้เต้นโชว์เลย คุณสุรชัยมโนศรีกำลังรับชมสวัสดีอยู่ที่สนามบอลค่ะแม่ขนมเข่งเจนไปไอ้นี่มาเจนไปตลาดมาเมื่อกี้ไปซื้อกับข้าวแล้วลืมกับข้าวที่ตลาด ให้ลูกน้องไปเอาอยู่แล้วก็ข้ามไปฝั่งกระทุ่มแบนค่ะไปฝั่งกระทุ่มแบนแล้วก็เลี้ยวขวาไปวัดท่าไม้ค่ะจากนี้ไปประมาณ15นาทีค่ะ15นาทีถึงทางมาค่ะ ทีแรกเขาก็เพิ่งเก็บเกี่ยวไปที่นี่เขาทำปีละ3รอบเพราะว่ามันติดแม่น้ำอะเนาะแม่น้ำท่าจีนนะคะเขาก็มีน้ำทั้งปีอะไรเงี้ยค่ะจากสวนส้มโอ ก็เมื่อกี้พี่เจนนั่งอยู่ในสวนส้มโอประมาณ15นาทีอะ นั่นแหละ บอกว่าดารณีคุณไหม คุณนุชซี่สวยรวยอินฟินิตี้ตอบกลับค่ะสวัสดีค่ะแม่ขนมเข่งสวัสดีพี่ลำสวัสดี มีลาบอยู่ในตะกร้า เฮียบอกต้องรีบไปรับมีน้องพึ่งสาวพึ่งสาวแพร่สตอรี่บอกว่าสวัสดีจ้าดารณี มักมักมักอยากอีกมันบ้า บอกเฮียแล้วส่งของ จากนี้ไปตลาดก็ประมาณ6 กิโล ตลาดปากทางสาย5นู้นค่ะ6 กิโล น้องดารณีจันทบุตร คุณนุชซี่สวยรวยอินฟินิตี้บอกว่าสวัสดีคุณดารณีค่ะเอาอะไรของขวัญวันเกิดดารณี พี่สมบัติสวัสดีพี่สมบัติค่ะ นี่ค่ะ ส้มเอ้ย เห็นไหมว่าตัวเองเอาน้ำไปวางไว้ไหนอะ มาค่ะ นักฟุตบอลเขางง อันนี้จันทบุตรบอกว่าขอบคุณพี่พึ่งค่ะ ป้านกแฟนเพจบอกว่าทักทายรอบห้องจ้าแม่เล็กให้ดอกไม้สีเหลืองมา4 ดวงผมเค